สิลองใส่ข้าวเบิ่งแซ่เบิ่ง หาบังนี่สิลองเฮ็ดเบิ่งคือกัน
สำเร็จไปห้าบั้งพี่
โอเคพี่น้องเอ้ย งามงามเนาะ สบายดีสบายดีเนาะมื้อนี้ข้อยจะมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะพี่น้อง จากไม้ไผ่บาน พอดีเมื่อหน้าเมื่อวานเนี่ยก็เลยเอามาแต่หน้านะ ไม้ไผ่บานเนี่ยบ่ฮู้ว่าเจียมันยังหรือบ่เพราะว่าตัดได้หลายมื้อแล้วเนาะ หาบังหาปองนะ ก็ได้หลายปองเติบเลยเนาะ สิลองเฮ็ดเอาไว้เผากินตอนแลงมื้อนี้ มื้อนี้อยู่เรือนบ่ได้ไปไสนะ แม่บักเคินเพิ่นไป เลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเรามาตัดบังกัน ว่ามันสิมีเจียหรือบ่พี่น้องเอ้ย สิแช่ไว้บ่ว่า ฝากเอาไว้เข้าพี่น้อง ยามนี้มันฤดูกาลเฮ็ดบังข้าวหลามเลยพี่น้อง โอ้ ยังใส่ได้อยู่บ่แนวนี้ เบิ่งเจียมันบ่ค่อยปานใดพี่น้อง เจียบ่ค่อยปานใดเจียยังบ่หลายนี่ นี่ เจียยังบ่หลาย จักมันสิเป็นหรือบ่พี่น้องมาลองเบิ่งนะ สิลองใส่ข้าวเบิ่งแซ่เบิ่ง อืม น่าจะได้อยู่กันบ่ถึกลม น่าจะได้อยู่ หาบัง หลายปองเติบแล้วสิเบิด ผ้า เย็นๆพี่น้องเอ้ย อยู่ห่มใหม่ เป่าบ่ได้นะเพราะว่าถ้ามีขี้ฝุ่นเป่าบ่ได้ งามอยู่ อันนี้ ตัดออกตัวนี้ เหี่ยวแล้วตัวนี้เหี่ยวแล้ว นั่นสิเนาะตัดสูตรนี่เบิ่ง โอเค ว่ามันสิ สำหรับที่ลอง เซ่เบิ่งพี่น้องเอ้ย สามสี่บัง เออตัวนี้งามอยู่เพราะว่ามันบ่ทันเหี่ยวปานใดแต่ว่าโป่งหน่อย โป่งจะหน่อยนะตัวนี้
เข้าปานใดอืมตัวนี้งามเกียยังดีอยู่ตัวนี้นี่ยังงามอยู่เบิ่งเกียข้างในยังงามอยู่พี่น้องเอ้ยยังงามอยู่ตัวนี้เพราะว่ามันปลายมันแน่ละเกียยังลายอยู่หาบังสิให้เบิ่งแต่ละบังตัวนี้เกียยังอยู่พี่น้องเอ้ยคือสิคือสิคักอยู่ดอกสิลองใส่น้ำตาลบ่มีมะพร้าวเนาะพี่น้องเอ้ยหาบังหาบังนี่สิลองเฮ็ดเบิ่งคือกันเนาะคือกันนะหาบังนี่แต่ว่ามันขนาดมันต่างกันมันน้อยใหญ่สิได้ตัวอันหนึงนี่มันก็อันก่อนเลยมันต่างกันมันว่ามันน้อยใหญ่พี่น้องแต่ว่างามอยู่เด้สิได้ปองนี่ได้แต่หาหาบังเนาะตัวนี้สอดจุดปุ๊ดเลยสอดทั้งก้นทั้งปลายเลยพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราเมื่อแซ่เมื่อแซ่เขาพี่น้องเอ้ยมาใส่เขาเนาะไป
นี่คือข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่แม่นข้าวใหม่ตัวนี้ข้าวเหนียวสิลองใส่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้วหลายเติบอยู่กว่าสิเต็มนี่ใส่จังได๋เนาะบัดนี้เอาใส่บางใหญ่ก่อนเนาะใส่บางใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟใส่บางใหญ่ก่อนก็ได้
โอเคพี่น้องเอ้ยสวยงามแต่ว่าเฮาสิใส่น้ำนี่บ่ฮู้ว่ามันสิ บ่ลองใส่พี่น้องเอ้ยนี่คักอันนี้บางหน่อยหน่อยลงหน่อยลงแล้วบัดนี้โอ้ยเอาแล้วใส่น้ำอีกพี่น้องเอ้ยบางหน่อยได้หน่อยเนาะอันนี้ข้าวเก่าเฮาแต่ก่อนนะเต็มโพดเพื่อน้ำอีกพี่น้องเพื่อน้ำมันเฮาสิแช่น้ำอีกแช่น้ำตาลไว้โอเคพี่น้องเอ้ยสำเร็จไปหาบังแล้วใส่มีแต่เบิ่งมันเฮาเผา
ว่าน้ำมันสิเต็มก่อนหรือบ่ก็น้ำมันสิซึมเข้าไปใน โอเคน่าจะเต็มเลยน้ำจะพอดีเลยนี่โอเคแล้วพี่น้องเสียน้ำไปเลย นะใส่น้ำแล้วแหละมีแต่ต้นแรง ต้นแรงเราจัง มาเผา นำกันพี่น้องเอ้ย ไป ต้นแรงจังเผา ไฟบ่แห้งนะ มันสิสุกบ่พี่น้องเอ้ย ไฟบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ยต้องเผาแนวนี้แหละ มันสิสุกหรือบ่ <laughs> โอเค น้องเอ้ย ตามประสา บ้านนอกเรา ไฟบ่แห้งปานใดพี่น้อง อัดระเบิดแล้วบัง มีน้ำนะพี่น้องเอ้ยยังถ่าอยู่พี่น้องเอ้ย ลุ้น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 โอ้ยเริ่มใหม่แล้วสิเป็นกินบ่ตัวนี้ ใหม่เบิดมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้องเอ้ย มีกลิ่นหอมแล้วโอ้อันนี้ออกมาเลยบัดนี้โอ้พระอัดอันนี้มันอ่าเสียดายพี่น้องเอ้ยเขาสุกแล้วออกมาเลยบัดนี้ยัดบ่แน่นยัดบ่แน่นยัดบ่แน่นพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยงามงามเนาะเจียติดตีขนาด อร่อย ครับครับครับพี่น้องนะ สวยงาม บังข้าวหลาม อืม สุดยอดพี่น้อง สุกแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้วเรียบร้อย เหนียวเหนียว หากินได้พี่น้อง แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้งามงาม พาพาก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม เอา ไปก่อน โอเคพี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว งามๆ แต่ว่าอยากจะมีอันนี้เราจะเอาออกดอกทางนอกพี่น้องเอ้ย สีบังกินแล้วบางหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ไปเดี๋ยวเอาไปให้ย่าเพิ่นอันหนึงพี่น้องเอ้ย